ว่าตัว ดูมาแล้วครับพูดโอ้พี่น้องผมมานะ พูดครับ พี่น้องผมปูดบานพี่น้องพูดนะปาดโถปลาสูตรก็ได้บ่แม่น ปลาตะเพียนเมืองยายไผ่ครับพี่น้องนั่น ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วยายไผ่ได้แล้วครับพุ่น พุ่นตัวงามๆครับ พุ่นน้ำเบาไก่ครับพี่น้องผม เอ็ดมีบ่มีบ่มีบ่ โอ้ยโอ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องผมโอ้ยเต้นสะดุ้งทางพุ่นดึมรถ พี่ เอ้ยนี่เบาไก่กระถือครับปลาสะดุ้งกระถือโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ จ้า
มื้อนี้บ่าวไก่โครุนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับมื้อนี้มาครับบ่าวทีมกับยายไผ่ครับ มาย่อสะดุ้งครับพี่น้องหาปลาไว้ถ้าตากซะก่อน มาลองเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวไก่สิได้ ปลาสะดุ้งอีกบ่มันสิมานสะดุ้งบ่หลังจากที่ล่มแล้วนะครับพี่น้องผมโอ้ยลมแห้งหลายบางสองสามมื้อหั่น แบบปาดพายุมาพี่น้องผม
บ่ได้หาหยังซ้ำ
ไปไสก็บ่ได้ไป เฝ้าแต่กองไฟครับ มาถาเบิ่งครับมาลุ้นน้ำเบาไก่เบิ่งว่ามื้อนี้เบาไก่สิได้ปลาสะดุ้งบ่จะมีปลาเข้าสะดุ้งเบาไก่พอได้อยากได้กินบ่จังไดจังถาติดตามรับชมครับผมไปครับ
ไปจ้าบ๊ายบาย
โอ้ย
ไปลูก
อืมสองครับสอง อ่า สองครับสอง ขาวน้อย เหมือนมาเก็บปลาขาวน้อยโดยตรง โดนนะครับพี่น้อง โดนนะครับโดนแน่ สี่ตัวบาทนี่ หื ปลาขาวสี่ตัว ขาวน้อยๆ ครับสวยๆเลยครับ ติดตามกับบอกไก่อีกครับพี่น้องผม
บุ้งเส้นสีสีหมาผูกเลยล่ะ
หยุดมาแล้วครับสองครับอันนี้ สองครับสองสอง สองตัว เริ่มย่อสะดุ้ง ปลาไก่ก็ย่อมานี่ ยังอยู่แล้วใส่ มองอยู่ครับ ปืนว่าทีมก็กำลังบุกยายไผ่งุ่มหมกหอยครับพี่น้องผม
นี่หมึกน้อยไป
งุ่มหมกหอยไว้ทะออมครับ
บ่ได้ปลางมบักหอยไปก่อนก่อนพี่น้องเอ้ย
ยายไผ่เป็นผู้ไล่ปลาใส่สะดุ้งเบาทีมครับ
เออ
ยังอยู่เฮา
เมื่อนี้บ่ได้ไปฟังนั่งน้ำเขา
กลางมองครับมองทีแล้วแล้วก็พ่อได้โพสครับ
หางมบักหอย
ไปครับลุ้นครับเบาไกลไปเรื่อย โอ้ โอ้ย มาดิ <laughs> ผมมานี่ มาดิโถโอ้ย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  ปลาขาวครับปลาปลาซิวขาว หมูนี่ ปาดปุ่นล่ะ <laughs> หมูนี่แบบหลายนี่มาแล้วครับ สี่ตัว สี่ตัว หึหึไปยัง วัด วัดถือวัดบ่ วัดถือวัดบ่เอาที่มันก็ได้ครับ อ่า ปลากระไทย นี่ตัวงามครับ ไต่เบิ่งอยู่นี่ซะก่อน โอ้ยกำลังแลน โอ้ยหามึง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว สี่ตัว นั่น งามครับพี่น้องผม สองครับสองบาทสอง สอง นี่ รัดอยู่นี่ก่อน อะไรมองแล้วบ้านี่ ขาวหนึ่ง ขาวหนึ่งตัว มาแล้วมาแล้วอีกหนึ่งตัว จิ๊บครับนี่ ปาดปาดมานี่ปาดปาดมานี่ปาด มาเสียวหน่อย อ่าลงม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 า นี่ คูออกกระท้อกัน ปาดไปน้องของเบาจิ้มก็ได้เบี้ยวโค้งนี่เบิดว่าสัน ปืด อึ๊บ อันนี้โอ้ยเป็นเสียบๆอยู่บาดนี่ เอ้ย เฮ้ สะดุ้งนี่บ่ ปาดพี่น้องผมพอละ ปลาซิวครับ นี่ ตัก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  โอ้ ใส่ละมีอีกอยู่บ่นี่เหมือนหรอบ่ โอ้ยโขบโขบเลย ปลาซิวครับ ครับเพิ่นโอ้ยเพิ่นไป ยังอยู่ครับพี่น้องปลามองเพิ่นหมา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 น เพิ่นออกเมื่อแล้วครับเดี๋ยวบ่าวไก่กะสินำไปนี่นะครับเรื่อยๆ ไปครับ เพิ่นบ่าวทีมกันลุ่นอยู่ทางคนพี่น้องผม หรือว่าขี่สูตรหน่อยวะ ขอหน่อยหนึ่งตัว ฮึบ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 สอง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 ตัว มาสรุปที่พ่อได้รุ่นครับ ฮึบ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 นี่ นั่นนั่น สามสามบาทนี่ สามตัวสามตัว อ่า มันมันครับ ฮึบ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  ฮึบสอง พอได้ตักพอได้ตักพอได้ตัก ฮึ ฮึบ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 ตัวหนึ่ง นี่ ฮึบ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  สองสาม โดดนะครับมาแล้วมาแล้ว นี่สามตัวครับ ฮึบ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 มาแล้ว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  สองสามสี่ตัวครับอันนี้ สี่ตัวครับ ฮึดฮึดฮึดดินแล้วดินแล้วดินแล้ว สองสามตัวสี่ตัวสามตัว มาเลยครับพี่น้องผมโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องพูดอะเปิดบาทนี่ บาทนี่พี่น้องผมบาทนี่ บาทพี่น้อง โอ้ย โอ้ยบาทนี่ ปลารบมาละปลารบมาละครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นบ้าที่ยกขึ้นสักกัน ยกให้ปลาตื่นไว้นี่ โอ้พี่น้องผมพูดละ พุ่นพุ่น งามงามครับงาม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  ปลาลงลงเลยครับ ปลาพี่น้องเบิ้งน้ำปลาทีมครับ ลงเรงลงเรงเลยพี่น้องผมพูดละ มาแล้วครับมาแล้ว ฮึบมีวะ มีวะ กระไทยตัวนึงครับ เฮ้ย ไข่ใหญ่ตัวนึงครับพี่น้อง โดดแล้ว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 สามสี่ตัวครับบานนี่พูดนะ พี่น้องผม ห้าตัวโอ้ยโอ้ยออกซ้ำ โอ้ยปลาสูดออกทั้งหลังเต้นออกแล้ว มาแล้วตัว โดดมาแล้วครับพูดนะโอ้พี่น้องผมมาแล้ว พูดนะครับ พี่ได้ได้บาทนี่ อืม นี่ หึ หึหลุดน้ำเบาทีมครับโอ้ยเต้นออกซ้ำ เต้นออก ยังจ้างสองตัวบ่ โอ้ยังมันอยู่ยังมันอยู่ มีปลาคอตัวหนึ่งเต้นดังอยู่กันพี่น้องผม ดังเกลี่ยๆคุณเขียวๆของเบาไก่คุณครับ
บ่แม่น
หลุนน้ำเบาทีมครับ ถือว่า นานหนึ่งตัวหรือสอง อุ้ยไปครับผมพี่น้อง ไปเอาปลาตรงเต็นครับ บอกไก่กัดด่างไว้นี่พี่น้องเอาด่าง ลัดปลาไว้ เอาด่างลัดปลาไว้บ้านเนี่ย นั่นก็สิมี บอกไก่เห็ดตรงเต็นไว้นะครับ มาลุ้นเบิ่งมีปลาบ่อุ้ยปลาคอใหญ่พี่น้องผมพูดละอึดอึดอึด ปลาขาวปลาคอพี่น้องผม เห็นพอโดดมานะครับ นี่เรียบร้อย สวยๆครับ ไหนบ่ปลาขาว ขาวกระโดดไล่ตัวอยู่ครับพี่น้องผม นี่ นี่อีกตัวนึงครับ นี่ นั่น เอ้ยปลาคอครับพี่น้องผมพูดละ อยู่ตรงเตียน เดี๋ยวถ้ารุ่นมึงอีกครับมันหาเพิ่นเข้ามาอีกว่าไกลกะ ย่อสะดุ้งอยู่ทางพี่ละครับ ส่วนพี่น้องเบิ่งใหญ่ไผ่ยกสะดุ้งท่าหมานบ่ หึหึหมานนะครับยายไผ่กับหมานตัวนึง คุณเบิ่มเบิ่มอยู่พุ่น เนี่ย พุ่นโว้ปลาขาวหน่อยลอก มาจอบบอดอยู่นี่พี่น้องผม นั่น
ก็ประเดะ
เสี้ยนยกสะดุ้งเก่าพี่น้องผม
เออก็ขะแยง
โอ้ย
เอาอยู่บ่
พุ่นมึงนำเบาทีมครับพี่น้อง พุ่นหลายอยู่ครับพุ่นโอ้ลงเดงลงเดงด้วยน้ำเพิ่น
ข้างสะดุ้งบ่จักอันนี้ข้างอันนี้บ่จักข้างนี้
รุ่นมึงน้ำยายไผ่อีกครับพี่น้อง
มันมาดอกข้าวเดียวนึงข้าสะดุ้งมันขาด บ่มี
นี่ครับผมพี่น้อง ปลาตรงเต็นปลาสูตรปลาขาว เนี่ยถ้ารุ่นกันไป มึงอีกครับเดี๋ยวเอาปลาใส่ถุงก่อนครับพี่น้อง
อืดถึงถึงก็อึดถึงอึดถึง
อืมเสร็จ
ให้ตัวหนึ่งสอง
ของยายไผ่ตัวหนึ่งครับปลาขาว ครับ
ตัวหนึ่ง
นี่มัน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 บ่าวทีมก็ถือครับ ดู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 มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว สองสามตัวครับ ปลาสร้อยปลาสร้อย ปลาสร้อยครับ
ไม่มีสักตัว
พุ่นเมืองยายไพ่ครับพี่น้องนั่น
เขี้ยวเขี้ยว
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วยายไพ่ได้แล้วครับพุ่น
แล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่ๆเลย
พุ่นตัวงามๆครับ
ตัวขาว
หลุนน้ำเปล่าไก่ครับพี่น้องผม เต็ดนี่ปะนี่ปะนี่ปะ โอ้ยโอ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องผมโอ้ยเต้นสะดุ้งทางพุ่นดึมโลด
น่ากลัวจังเลย
พี่ เอ้ยนี่เบาไก่กระถือครับปลาสะดุ้งกระถือโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาตัวนี้
ไอ้ต้นสองโล
เดี๋ยวสิคุ้มเอากับเบาทีมให้ได้ นี่
สองโลนะคะ
ตัวใหญ่ครับปลาตัวนี้ แบบใหญ่เลยหึมเลย เบิ่งกับยายไผ่ครับโอ้ยพี่น้องผมของยายไผ่ก็เต้นหลายแต่พี่น้อง
โคบโคบเบิด
ยังตัวเดียวของเรา
ยังตัวเดียว ตัวนึง
สามตัวสี่ตัวครับพี่น้อง นี่นะ
มันจะไปเที่ยวกันน้อง
ของยายไผ่ก็ถือครับ อึบอึบโอ้ยโอ้ยมาแล้วครับพี่น้อง โดดแล้วครับโดดแล้วนี่ โดดแล้วโดดแล้วสองเด้งสามเด้ง สี่ตัว สวยสวยครับ นี่ มันมันครับมือนี่มันมัน เนื้อเสร็จพี่น้องพุ่น ยายไผ่เอาแล้วครับพี่น้องพุ่น เจอกระสูตรเล่าครับนี่ เรียบร้อย หนึ่งสูตรผ่านไป หนึ่งสูตรผ่านไป
อ่า
พุ่น บ่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว สองตัวสามตัวพี่น้องผม สองตัวสามตัว ปลาขาวครับ นี่ นะ พี่เบย โดดไปแล้วโดดไปแล้ว ปืดปืดมาแล้วพี่น้องผมพูดละเฮ้ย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  มานี่ คุณ นี่ นี่ พี่น้องผมปูดบานพี่น้องผมนะละปาดถบประสูตรก็ได้บ่แม่น ปลาตะเพียน ปลาโห ปลาตะเพียนปลาขาว โอ้คือเราเพิ่น เอาทีมได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวลุ้นน้องเปาไก่อีกพี่น้องผม มีบ่ เออปลายังนี่ นี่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  นี่ อ่ะ เออปลาขาวปลาซิว อืมตักครับตักตัก ปุ่นบ่อทีมเอาอยู่ทางปุ่นครับพี่น้องผม งานบ่ไก่ตัวนึงครับ บาดถือบาดบ่พี่น้องผม บาดพี่น้องพี่น้องพุ่นบ่อทีมโอ้ยโดดอยู่พุ่นพี่น้องพี่น้องพี่น้องโดดอยู่พุ่นปสูตรใหญ่ครับพุ่นพุ่นพี่น้อง เอาละบัดเอาละบัดตักละบ่
ตักแล้วครับตักแล้ว
นั่นบ่อทีมในปสูตรใหญ่ครับพี่น้อง คือล่ะคือล่ะ บ่อทีมเอาละครับพุ่น พุ่นลงเน่งลงเน่งของเพิ่น สองตัว ตัวน้ำบ่อไก่ครับ ปาดพี่น้องผม โอ้ยบาทนี่ พูดล่ะ ปลาอยู่นอกสะดุ้งครับ ปลาอยู่นอกสะดุ้ง เฮ้ยเดี๋ยวบ่าวไก่ปีนเอาสักก่อนพุ่นล่ะพี่น้องผมเป้ย เป็นขาวอยู่ครับพุ่นล่ะ สิได้ปลา เดี๋ยวบ่าวไก่ปีนเอาสักปลาก่อนพี่น้อง บ่าวทีมอะไรให้ครับพี่น้องผม ไปบ่าวทีมอะไรปลามาให้ครับพี่น้อง อายุ
ดุงเอาบ่หอดป่า
เอ อพี่น้องมาแล้วพี่น้องโอ้ย คักคักคักพี่น้องโอ้ย ปลาซิวปลาซิว โอ้ย ปลาซิวอันนี้ เออ ครับผมพี่น้อง กำลังขึ้นเฮ็ดแนวกินครับ
เดี๋ยวพี่น้องกินข้าวกับปิ้งปลาบัดนี้ปิ้งปลาสู่กิน
กำลังสิปิ้งปลาครับ กำลังสิปิ้งปลากินข้าวครับ บ่าวทีมเลยหีบหนึ่ง กำลังสิปิ้งปลาถ้าไม่แห้งก่อนได้จังสิลงหาอีกครับ ปิ้งปลากินข้าว บ่าวไก่ไปคั่น ก่อยๆกักๆพอแตะ มาครับ
ไม่หยังไปก่อยๆกักๆ
เด็กก่อยหนึ่งครับ ก่อยหนึ่งพอได้กินพี่น้องผม บ่าวทีมอยากกินก้อยปลาใหม่ๆมันๆปลามีตัวมันๆครับพี่น้องผมก้อยใส่หมูแดง
ก่อยใส่หมดแดง
หมูแดงกับบุอืดพี่น้องหลาย พอไรอยู่
อ่าเอาเสียมไปซักเทียม
โอ้ ยยังถ่าติดตามกันดีครับ
เอาเสียมมาเสียมมาซัก
เป็น
โอเค
ได้เป็นเป็นเป็น นี่
คนได้เบ็ดอยู่สูงๆพุ่น
หลังจากที่ปิ้งปลาแล้วนะครับ
โอ้ยปิ้งปลาดำ
ปิ้งปลาดำจากปลาขาวๆกลายเป็นปลาดำ
อืม ปิ้งปลาดำพี่น้องมันหลุดลงไฟ
นี่พัก
อืม บ่เป็นตาแสบพะโล อยู่ในป่า
มาครับผมพี่น้องมากินข้าวน้ำบาวไก่ครับพี่น้อง
บ่อยากดอกมันดำ
กินข้าว
<laughs> เกือบ
แรงครับ กระจังจะลงหาอีกจะข้าวกระจังจะ กลับบ้านออกเมื่อนะครับ บ่าวทีมหิวข้าวแล้วครับพี่น้องผม
ยินกินหันปลาแดก
<laughs> ซิมซิมมันกันนะรุนก้อยแซ่บบ่ มาทีม
เห็นบ่
พูนพูนพูนคุยซะครับ ดูตักตอนของพริกใส่พร้อมปฏิเถอะ
จะมีตอนของพริกดิ
หึ เป็นไง
แซ่บ
ครับครับ
ตอนเงาใส่หมอกหมอก ก้อยปลาครับ
แซ่บแซ่บ
ก้อยปลา แจ่วปลาแดก ปิ้งปลา
ปิ้งปลาดำ
อืม
เอา
นะครับเดี๋ยวจังถ่ายติดตามรับชมกันอีกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบาไก่กับเบาทีมกินข้าวก่อนครับ จังว่ากัน
แห้งข้าวโพดก่อน มากินข้าวเช้า
ถูกจับเจียวสักอย่างดี ครับผมพี่น้องหลังจากกินข้าวเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีครับสิมันอีกบ่มีปลาบ่ มีปลาอีกบ่ คันบ่คือก็สิออกมือ เพื่อพี่น้องผม ปลาขาวหน่อยก็ถืออยู่ครับก็พอได้ตักได้เล่ม นี่ โอ้ยจะสิได้แท้ โอ้ย รุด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 ปืดพี่น้องมาแล้วครับพุ่นนะ หลังจากกินข้าวแล้วครับ พุ่นนะครับ ปาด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 น้องแนงน้องแนงเลยบาดนี่ นี่ อืม อืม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  สองตัวสามตัว นี่ น้องดอง
โลภมากย่อมได้ดี
โอ้ยเต้นออกเสย อืดอืดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่น มีหลายตัวอยู่ครับ
ไปแล้วปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่นี่
โดดออกมีโดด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  มีโดดนี่ นี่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  สามตัว โอ้ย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 เออบ่าวทีมเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ปลาหยังนั่นปลาดุกปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกบ่าวทีมในปลาดุกแล้วครับพี่น้องผม ปลาดุกปลาดุกปลาดุกตักเอาตักเอา หึ เดี๋ยวเอาถิ่มเนี่ยตักให้บ่าวทีมกันครับ ปลาดุก ปลาดุกเพิ่นกลมงามเลยครับพี่น้องผม
ปลาดุกนาครับ
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม ครับผมหลังจากที่
จะลุกไป
ยกสะดุ้งกันมาเบิดมือครับพี่น้องก็ได้กินข้าวปลาน้ำได้กินข้าวนี่
อยากหัวพอหลวงแม่
ไล่ได้ครับงามอยู่เด้พี่น้องผมเอ้าเตียนออกละ ปลาสะดุครับ ปลาข้อนี่ถือก ผังแยงครับ
เออแล้วมันมันมันกินซ้ำนี่ดีเลย
ถือกดาง ปลาดุกก็ถือกอันนี้โอ้งามงามงามครับพี่น้อง นี่ใจไผ่เฮ็ดเรียบร้อยได้ครับพี่น้องนี่ นี่ใช่ละ
คั่วแล้วแต่คั่วแต่เก็ดดอก
นี่ ขั้วจะเก็ดแล้วนี่พี่น้องผมปลาอีกส่วนหนึ่งครับ
อันนี้อึกมากกว่านะ
ยายไผ่ อยู่นี่แล้วก็คั่วน้ำเฮ็ดน้ำหมักเรียบร้อยนะครับเฮ็ด
คั่วมากกว่า
น้ำซอสน้ำหยังมาตั้งแต่อยู่
เหือนผล
เฮือนอยู่เถียงนานะครับแล้วก็มาฮอดแล้วก็มาคั่วครับพี่น้องคั่วไปน้ำแล้วก็หมักไปน้ำเลยเรียบร้อยครับอีกส่วนหนึ่งเพิ่งได้ช่วง
บ่ได้ คำ
ค่ำนะครับมันๆอยู่ครับมื้อนี้พี่น้องผมพลอุปกรณ์พี่น้องโอ้ยจักอีหยังตัวหยังคนมาหนึ่งตึงตังมาหมกอย่างหลายวันสิ ครับผมเตรียมอุปกรณ์กลับแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องผม อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนลำลำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดีจ้า บ๊ายบาย
คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องเอาทีมกำลังเก็บเมียนปลาใส่ถุงใส่ยามเตรียมตัวเสียกเมื่อ นี่ได้อยู่ด้วยครับโอ้ล่ะ มันๆครับ